iPhone 16 Pro Max จะเปิดตัวเดือนหน้า บอกเลยว่าราคาพุ่งแน่นอน ใครสู้ราคาไม่ไหว น้อง iPhone สิบห้า Pro Max และ สิบสี่ Pro Max พร้อมให้ทุกคนจับจองได้เลย ถามว่า iPhone สิบห้า Pro Max ราคาจะลดลงกว่านี้ไหม โดยส่วนตัวคิดว่าราคาจะไม่ลงกว่านี้ เพราะเมื่อไหร่ที่ iPhone รุ่นใหม่ออก iPhone รุ่นเก่าจะขึ้นราคาทันทีทุกๆปี ของ Apple มีรุ่นใหม่ออกมาอย่าง iPhone สิบหก Pro Max รุ่นที่ต่ำกว่าอย่าง สิบห้า Pro Max จะเลิกผลิตทันที นั่นแปลว่า iPhone สิบห้า Pro Max จะราคาไม่ลงกว่านี้แล้ว หรือไม่แน่อาจจะราคาสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้ทางร้านลำพูนไอทีมี iPhone สิบห้า Pro Max บอกเลยว่าสภาพสวย สุขภาพแบต เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นเพียง สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มาถึงอีกตัวค่ะ iPhone สิบสี่ Pro Max รุ่นสุดฮิต งบสบายกระเป๋าลงมาอีกค่ะ รอบเครื่องสวย อุปกรณ์ครบกล่อง รุ่นนี้เปิดตัวได้ประมาณ สอง ปี ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิต สุขภาพแบตยังดี ยังใช้งานได้ยาวๆ แบตอึด แบตทน ต้องตัวนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ เก็บข้อมูลได้ล้นๆ ราคาเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วนใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อ iPhone สิบห้า ตอนนี้ ไม่ต้องลังเลนะคะ ซื้อได้เลย จะเทิร์น จะซื้อ จะขาย มาตอนนี้ได้เลยนะคะ ลำพูนไอทียินดีให้บริการ มาเลือกชมสินค้าที่หน้าร้านลำพูนไอทีได้เลย